ทั้งนั้น
อะ
พูดอะไรพูดเรื่องอะไร
สรุปได้พูดอะไรไหม
ไม่ได้พูดจะพูดทำไมนั่งกินกาแฟ
พูดไม่พูด
ไม่
ทีสุดท้ายนะนี่คือการตัดสินชีวิตของเธอ
ใช้อะไรนักหนาคนก็เหนื่อยก็เมื่อยเป็นออกกำลังกายแม่งก็ออกมาเหมือนกัน ก็พูดว่าเมื่อยแล้วก็บ่นว่าเมื่อย ก็ยังไม่เห็นใจเราอีกก็ยังแบบพี่นู่นพี่นี่เอ้าพอเราบอกว่าเราปวดขาเอ้ากลายเป็นเรื่องตลกสำหรับมันไปอีก
บอกว่าไม่ได้พูดใช่ไหม
ตัวเองบ่นว่าตัวเองเมื่อยไอ้เหี้ยคนอื่นไม่เมื่อยวะ มึงบ้าหรือเปล่า เหี้ยพอเรากูเหนื่อยกูไม่ได้บอกว่าไม่เต็มใจทำ
แล้วกูเคยพูดไหม
กูจะรู้ไหมล่ะกูไม่ได้ตั้งกล้องเหมือนมึงนี่
กูไม่เคยพูดเลยแต่มึงพูดถึงกูแบบนี้มึงด่ากูมึงว่ากูแบบนี้เลย
บ่นไม่ได้ว่าอะไรเลย
มึงบ่นเนี่ยมึงดูปวดแขน
อ้าว
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราเพิ่งทานข้าวเสร็จนะคะเพราะว่าเราไปออกกำลังกายกันมาค่ะก็คือวันนี้เป็นวันแรกที่เราแบบเข้าฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยมีเทรนเนอร์อะไรแบบจริงจังนะคะก็เจ็บปวดรวดร้าวที่สุดคือทั้งแขนทั้งขาก็คือพี่โน้ตก็เล่นบีก็เล่นนะคะคือต้องบอกแบบนี้บีอยากจะลองใจพี่โน้ตเหมือนกันว่าเฮ้ย เราเห็นแล้วว่าเขาอะเจ็บแล้วก็ปวดแขนปวดขาอะไรอย่างงี้ใช่เปล่าอยากลองใจว่าเฮ้ยลับหลังเนี่ยเขาจะพูดอะไรถึงเราไหมหรือเขาจะบ่นอะไรเราไหมอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้นะคะพี่โน้ตเนี่ยซื้อของอยู่นะคะเพราะว่าบีใช้เขาเนี่ยให้ซื้อของให้แล้วก็ซื้อของไปให้ที่บ้านด้วยนะคะก็เดี๋ยวมาดู react กันว่าจะเป็นยังไงนะคะเพราะว่าเข้าใจแหละเราขนาดแบบเปิดประตูหรือถือกระเป๋าอะทุกคนเป็นวันแรกที่มันแบบรวดร้าวมากนะคะก็ฝากติดตามรูปร่างของเราสองคนด้วยว่าจะมีแบบการเปลี่ยนแปลงขนาดไหนอะไรอย่างงี้นะคะก็ที่บีเล่นก็จะเป็นแบบร่อง11แล้วก็ก้นนะคะก็โอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มแผนการของเรากันดีกว่าค่ะก็ไม่ได้เชิงแกล้งนะก็คือแบบจะใช้ไปซื้อนู่นซื้อนี่อะไรอย่างเงี้ยแหละแต่ลึกๆแล้วอะคืออยากรู้ไงว่าเขาแบบจะบ่นเราอะไรลับหลังไหมอะไรอย่างงี้นะคะโอเคทุกคนไปเดี๋ยวไปเริ่มแผนการกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ให้บีด้วยนะไปค่ะ let's go เดี๋ยวสตาร์ทรถก่อน รถซื้อแกงมันจะแรงได้ยังไง ปวดแขนจริงๆอะปวดแบบปวดมากปวดคงปวดขาปวดไปหมด
A few moments later.
ทำไมนานจังอะ
โอ้ยโอ้โห อ้าเหี้ยปวดขา
ระวน
ว้าย
ทำไมนาน
เอาก็ยืนรอ
เอาวางให้
โอ้ยลงบันไดแบบ สถานโลกา
เขาบอกว่าเดี๋ยวเราจะค่อยๆชินไปเองใช่ไหมเหมือนค่อยๆปรับตัวแต่วันแรกก็จะแบบพรุ่งนี้น่าจะหนักกว่านี้
ได้อยู่
รถ
อันนี้กลับบ้านเลยหรือไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวแวะอันนี้ให้หน่อยดิแวะอเมซอนอะอยากกินหวานอะอยากกินแบบชาเขียวปั่น
ฮะ อเมซอน
กินหวานหวานเออ
ตรงไหนมีอีกอะ
ก่อนถึงบ้านอะ
แวะ
ไปซื้อให้หน่อยอยากกินไง
คือให้แวะแล้วก็ให้ไปซื้อ
ใช่จ้า
โอ้โหไม่เดินบ้างวะ
หนูปวดขา
ก็พูดอยู่ว่าปวดขาเนี่ย
หนูก็ปวดเหมือนกันน่ะ
เฮ้ย
ตอนแรกอยากกินน้ำส้มแต่คิดว่าพี่ต้องเดินไปฝั่งนู้นอะ
พักก่อน
ได้ไหมหรือน้ำส้มหรืออเมซอนดี
อะไรอ่ะจะเอาอะไรกันแน่ เมซอนก็ได้ เดี๋ยวก็ผ่านปั๊มเนี่ย
แต่ก็อยากกินน้ำส้มไง น้ำส้มมันก็จะแบบสดชื่นสดชื่นดีต่อสุขภาพหน่อยมีวิตามินซี
ที่ไหนเนี่ย
ก็ที่ต้องข้ามถนนไปหน่อยนึงนะที่ต้องจอดรถฝั่งเนี้ยเพราะอีกฝั่งหนึ่งมันจอดไม่ได้อ่ะ
ให้เดินข้ามถนน
แหมก็เคยเดินอยู่
โอ้
ไม่ยากหรอก ปวดแขนเนาะ
เออปวดขาด้วยกูเนี่ย
ปวดเหมือนกัน โอ้ ได้น้ำส้มมันก็ชื่นใจ ชื่นใจชื่นใจ
Got him!
เอาอะปกติเอาแก้วเล็กก็พอแหละเด็กกินไม่หมด ลุกก็โอยนั่งก็โอย คือทุกคนมีจะบอกว่าคือมันต้องจอดรถฝั่งเนี้ยเพราะว่าในเมืองสิงห์มันไม่ค่อยมีที่จอดใช่ป่ะแล้วร้านมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งอะคือต้องเดินไปอะแล้วคือเข้าใจคนปวดขาปะเราต้องเดินอะเออเขาก็เข้าใจ feel นะแต่ตอนนี้น่าจะยังไม่ค่อยแบบอะไรเท่าไหร่หรอก แล้วถ้าบ่อยๆถี่ๆเนี่ยอาจจะเริ่มมานะโอเคทุกคนเดี๋ยว ติดตามตอนต่อไป
12 seconds later.
เออ
อุ๊ยอุ๊ย
โอ้ ปวดแขนอะ
อือหือปวดแขนเหรอ
โอ้
โอ้น่าเห็นใจเนาะเนี่ยเห็นใจกูเนาะตอนเนี้ยโอ้โหตั้งแต่ออกจากยิมมากูยังไม่ได้หยุดเลย
แต่ว่าเอาแก้วเล็กไง
กินไปเถอะ ร้านนี้มันคิวเยอะไหนๆก็ได้สั่งแล้วเอาแก้วใหญ่ไปเลย กลับแล้วนะ ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม
รถ เราต้องแวะห้างดิพี่
ฮะ แวะทำไมอีกอะ
อ้าวเราจะกินสเต็กเนื้อไม่ใช่เหรอ
สเต็กเนื้อมันก็มีเนื้ออยู่ทำไม
อืม แต่มันไม่มีพวกผักไง น้ำสลัดอะไรอย่างเงี้ยมันต้องกินกับผักด้วย
เออแล้ว
ต้องแวะห้าง
แล้วก็ตัวเหนียวนึดเลยแวะห้างแล้ว
เอานะ เดี๋ยวรอบนรถ
เฮ้ยเฮ้ย ได้ไงเนี่ย
พี่ลงไปซื้อแป๊บเดียวก็ไอ้นี่ไงผักไอ้นี่ที่เรากินอ่ะไอ้ผักกรีนโอ๊กอ่ะแล้วก็มีแบบพวกอะไรนะหน่อไม้ฝรั่งแล้วก็ข้าวโพดอ่อนแค่นั้นแหละแล้วก็แครอทนิดนึงเดี๋ยวมาแบบอังแล้วก็เนย
คืออะไรแล้วไม่ไปลงไปด้วยกันล่ะ
พี่เดี๋ยวรอบนรถหนูอายหนูไม่ได้แต่งหน้า
หนูอาย เฮ้ยแล้วกูล่ะ อะไรของมันวะ
พี่ถอยอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยกูนี่แบบ ไม่อายเลย ชีวิตกูเนี่ยกูได้หมดอย่างเงี้ยเหรอ
หนูปวดขา ปวดมันแบบมัน แบบมันเดินไม่ไหว
เขาหลังไม่ออกแล้ว
เดี๋ยว
เขาหลังไม่ออก ไม่ใช่มึงนะกูจะไม่ออกแล้ว
ไม่
กำลังกายอ่ะเพราะว่าปกติกูก็เดินเยอะพออยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องออกหรอก
คำพูดเยอะ ให้หนูพักคือหนูตัวเล็กกว่าพี
เออไม่ต้องพูดหรอกจะซื้ออะไรก็บอกมา
่ โอเค
ปวด
ฉันมันก็เหมือนคนโง่คนหนึ่งที่ให้เธอหลอก
ไอ้โง่
พี่ซื้ออันนี้มาด้วยได้ปะ อุ้ยอะไรเข้าตาวะ
อะไรอ่ะ
ซื้อน้ำอ่ะ น้ำหมดอุ้ย้
นำกินน่ะ
เนี่ยหนูจะเป็นประจำเดือนอ่ะดูสิวดี
งานยากกูเลยน้ำกินซะด้วย
ซื้อน้ำไม่ประมาณสัก 3-4 แพ็ค
จะรั่วไป แล้วไม่ไปด้วยกันล่ะ
รอบนรถปวดแขนปวดขาขี้เกียจเลย เอาเลยเอาน้ำสัก 3-4 แพ็คแล้วก็พวกผักอะไร สเต็ก ไปกันต่อมาดู react คนที่ เดินทั้งวันยกทั้งวันนะคะ โอเคค่ะ
Tomorrow for sure.
มาแล้วทุกคน มาแล้ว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 ผมเพิ่งยกมา หน้าไม่ค่อยจอยเท่าไหร่ ทุกคนแล้วน้ำหนักนะแพ็คนึงอ่ะแบบสำหรับคนที่แบบเพิ่งไปออกกำลังกายมามันล้า ขนาดตอนนี้บียกแก้วน้ำบียังยกไม่ไหวอ่ะแบบยกได้นะแต่ยกแบบสั่นๆอ่ะสู้ๆนะคะ
โอ้ย
ไป
นะ
กลับบ้าน เป็นไง
เหนื่อยดิเป็นไงล่ะ หายโคตรจะเหนื่อย
โคตรเก่งเฮ้ยเก่งที่ช่วยยากเลย
ไม่ได้ต้องการคำชมหรอกบีเอาจริงอ่ะพี่อ่ะ
ก็บอกว่าเก่งไงเก่งแล้วเธอคือฮีโร่ของเรา
ต้องการความเห็นใจค่ะไม่ต้องการคำชม
เราเห็นใจเราไม่เห็นใจเธอเพราะอะไรเราเห็นใจเธออยู่แล้ว พี่แวะห้องน้ำให้หน่อยดิปวดฉี่อ่ะ ปั๊มอ่ะ
ปั๊มหน้าได้ไหม ปั๊มไหนก็ได้ใช่ปะ
โอ้ยปวดฉี่
6.5 hours later.
โอเคทุกคนตอนนี้นะคะบิ๊กก็เข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้วนะก็ตอนนี้แอบอยู่ข้างรถใครก็ไม่รู้ทุกคนก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะพูดอะไรถึงเราไหมเขาจะบ่นจะว่าอะไรเราหรือเปล่านะคะลับหลังเนี่ยอยากรู้เหมือนกันเพราะว่าคือต้องบอกว่าบีเป็นคนที่ชอบใช้พี่โน้ตมาก แต่ก็ไม่ได้ใช้อะไรขนาดนั้นนะจริงๆก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงลุ้นน่ะ
A few inches later.
ใช้อะไรนักหนา คนก็เหนื่อยก็เมื่อยเป็นออกกำลังกายแม่งก็ออกมาเหมือนกัน ก็พูดว่าเมื่อยแล้วก็บ่นว่าเมื่อย ก็ยังไม่เห็นใจเราอีกก็ยังแบบพี่นู่นพี่นี่เอ้าพอเราบอกว่าเราปวดขาเอ้ากลายเป็นเรื่องตลกสำหรับมันไปอีกไอ้เหี้ยคำพูดกูมันดูน่าตลกตรงไหนวะ กูก็งงนะบางทีอ่ะเราก็บ่นโอ้ย ลุก เข้ารถมาก็โอ้ยปวดปวด พี่เดี๋ยวแวะซื้อนู่นเดี๋ยวแวะซื้อนี่ไอ้เหี้ยเพื่ออะไรเนี่ย ตัวเองบ่นว่าตัวเองเมื่อยไอ้คนอื่นไม่เมื่อยมั้ง มึงบ้าหรือเปล่ากูว่าเหนื่อยกูแล้ววันเนี้ย
8:01 p.m.
คนอย่างเยอะ
เสร็จแล้วเหรอ
คนเยอะ ไป
ไปยัง ไปยังคะ ไปหรือยังคะ เหนื่อยไหมคะ
เป็นไร
เอ้า
มีพิรุธ
ก็เหนื่อยไหมคะ
มีพิรุธมีพิรุธแหละ
จะกลับแล้วนะคะ
พูดอะไรถึงหนูปะเนี่ย
พี่เดี๋ยวแวะซื้อนู่นเดี๋ยวแวะซื้อนี่ไอ้เหี้ยเพื่ออะไรเนี่ยอะไรอะไร
ได้พูดอะไรถึงหนูไหม
พูดตอนไหนตัวเองบ่นว่าตัวเองเมื่อยไอ้เหี้ยคนอื่นไม่เมื่อยมั้ง มึงบ้าหรือเปล่า
บ้าหรือเปล่าวะชาย
ได้พูดอะไรถึงหนูไหม
พูดตอนไหนคะ
ตอนที่หนูไปเข้าห้องน้ำ
ไม่ได้พูด นั่งกินกาแฟ
แน่
ทำไมจะไปพูดอะไร
กล้องหน้ารถมีนะบันทึกเสียงอะ
แล้วไง
หนูเปิดฟังปะล่ะ
ไม่ต้อง ไม่ได้พูดทำไม
เปิดฟังได้ไหม
ไม่ต้อง ไร้สาระ
<laughs>
ยาวอ่อน
ไม่ต้องคำว่าไม่ต้องคำว่าต้อง
ไม่ต้อง
มีอ่ะอันเนี้ยรู้ป่ะกล้องอ่ะมันบันทึกเหตุการณ์รถก็จริงนะมันบันทึกเสียงด้วย
ก็รู้
อ่ะขอเปิดฟังหน่อยนะ
ไม่ต้องพูด
ขอเปิดฟังแป๊บ
อย่ามาไร้สาระบี
ขอเปิดฟังหน่อย
จะกลับ
จะฟัง
ไม่ต้องไม่ได้พูดอะไรจะกลับไหมเนี่ยบ้านเนี่ยเอา
สรุปได้พูดอะไรไหมอ่ะ
พูดอะไรพูดเรื่องอะไร
สรุปได้พูดอะไรไหม
ไม่ได้พูดจะพูดทำไมนั่งกินกาแฟ
พูดไม่พูด
ไม่
ทีสุดท้ายนะนี่คือการตัดสินชีวิตของเธอ
ไม่ได้พูดอะไรทั้งนั้นแหละ
อ่ะไม่ได้พูดอะไรทั้งนั้น
จะกลับยัง
ไม่ได้พูดใช่ไหม ไม่ได้พูด
คือ อะไร
ไม่ได้พูด
ชี้อะไร ไม่ได้พูดอะไรทั้งนั้น
ว่ามึงพูดแน่
พูดอะไรกูจะไม่ได้พูดมึงเอาตั้งไว้ตอนไหนเนี่ย
กูพูดไหมแป๊บหนึ่งเจอกู
ไม่เอาไม่ได้พูดอะไร
ขอฟังดิ บอกว่าไม่ได้พูดใช่ไหม
ตัวเองบ่นว่าตัวเองเมื่อยไอ้เหี้ยคนอื่นไม่เมื่อยวะ มึงบ้าหรือเปล่า เหี้ยพอเราพูดพอเรามีอารมณ์อ่ะเราไม่ดีอีกเราผิดอีกหาว่าเรา มึงเนี่ยนะ
มีอารมณ์ใส่
มึง แบล็กเมย์กูเหรอ
มึงอะแสดงว่าลับหลังมึงพูดถึงกูไง
เมื่อยยังไงก็ต้องทน เดี๋ยวรอบหน้าไม่ออกแล้ว ปกติ
น่ะมึงว่ากูลับหลังใช่ไหม
กูไม่ได้ออกกูก็เดินเยอะอยู่แล้ว
แสดงว่ามึงไม่ได้เต็มใจทำให้กูเลย
ให้แม่งออกคนเดียวกูเหนื่อยกูไม่ได้บอกว่าไม่เต็มใจทำ
แล้วกูเคยพูดไหม
กูจะรู้ไหมล่ะกูไม่ได้ตั้งกล้องเหมือนมึงนี่
กูไม่เคยพูดเลยแต่มึงพูดถึงกูแบบนี้มึงด่ากูมึงว่ากูแบบนี้เลย
บ่นไม่ได้ว่าอะไรเลย
มึงบ่นเนี่ยมึงดูต่อให้กูไม่ตั้งกล้องอะ ถ้ากูเปิดเนี่ยจากกล้องรถยนต์น่ะมันก็เป็นเสียงมึงอยู่ดี
บ่นไม่ใช่ด่าอะไรบ่นเฉยๆบ่นเฉยๆระบายออกมา
มานี่ดิมึงบ่นเหรอมึงบ่นเหรอมึงบ่นมึงบ่นเหรอมึงบ่นเหรอ
มึงแบล็กเมย์กูนะมึงอะ
อย่ามาทำแบบนี้
แล้วมึงรู้ได้ไงว่ากูจะบ่นอะ
ก็กูใช้มึงวันนี้กูอยากลองไงกูพูดกับทุกคนว่ากูอยากรู้ว่าเวลาที่แบบเนี่ยคือรู้ว่าเจ็บปวดร่างกายเหมือนกันและเราใช้เยอะ มากกว่าปกติ
เออแล้วใช้ทำไม
ก็อยากรู้ไงก็อยากรู้ไงก็ปนแกล้งด้วยแต่อยากรู้ว่าโอ๊ยผัวด่าฉันลับหลังหรือเปล่าพูดอะไรถึงเธอหรือเปล่า
เหมือน มึงแกล้งกูอะ ไม่ได้ด่าค่ะบ่น
สรุปพูดจ้ะ
ก็บ่นเฉยๆระบายออกมาระบายความเหนื่อยออกมา
ได้รู้ไปเลย
มึงรู้มากสัตว์ตั้ง
จะได้รู้ไปเลยจะได้รู้ไปเลยจบถึงกูไม่ตั้งกล้องกูก็มีกล้องรถยนต์อยู่ดีจะได้รู้ไปเลยว่ามึง
กล้องฟังกู เออกูจะได้แอบด่ามึงในใจก็ได้
จบ
ทุกวันนี้กูก็ด่ามึงในใจอยู่แล้ว
จบกูไม่รัก
<laughs>
กูไม่รัก
แสบนะมึงเนี่ย
กูไม่รักทำแล้วก็ไม่กินด้วยจ้ะ ทำกินเองปวดแขน
อ้าว
ทำกินเองเลยกูไม่ต้องมายุ่งกับกูแล้ววันนี้กูไม่ทำอะไรทั้งนั้นแหละมึงดูแล